Coma สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผม Zart spoil และหนังที่ผมจะมาสปอยวันนี้ก็มีชื่อว่าโคม่านั่นเองนะฮะงั้นก็ไปฟังเรื่องย่อกันเลยครับวิกเตอร์เขาตื่นขึ้นมาและพบว่าตอนนี้เขาอยู่ในโลกอีกใบเป็นโลกที่สร้างจากความทรงจำ จินตนาการซึ่งก็จะมียมทูตที่คอยพยายามจะล่าพวกเขาซึ่งถ้าเขาถูกฆ่าในโลกแห่งความเป็นจริงเขาก็จะเสียชีวิตด้วยโดยในโลกนี้ก็ยังมีคนที่อยู่ในอาการโคม่าเหมือนกันโดยบางคนก็ถูกปลุกให้มีพลังพิเศษแต่บางคนก็เป็นได้แค่คนธรรมดา แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเต็มฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะสปอยหนังไปยันแก่เลยถ้ากดกันแล้วก็ไปฟังผมสปอยกันได้เลยครับวิกเตอร์หรือก็คือพระเอกตื่นขึ้นมาเขาจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ชื่อตัวเองก็จำไม่ได้เขาพบว่าตอนนี้ตึกที่เขาอยู่มีสารสีดำติดอยู่ผู้คนที่อยู่ในตึกก็มีสารสีดำติดอยู่และโลกก็ได้เปลี่ยนไปทำให้เขาตัดสินใจออกมาจากตึกและเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเจอตึกตึกหนึ่งที่ถูกสารสีดำกินเข้าไปทำให้เขาคิดในหัวว่าจะสร้างตึกนี้ขึ้นมาใหม่และอยู่ดีๆตึกมันก็ถูกสร้างขึ้นมาตามที่เขาคิดจากนั้นพระเอกก็เดินต่อไปเขาได้พบกับตัวบางอย่างมันมองมาที่เขาก่อนที่มันจะพุ่งลงมาและวิ่งมาเพื่อที่จะโจมตีใส่เขาแต่ก็โชคดีเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งได้ช่วยพระเอกไว้ได้ทันโดยคนกลุ่มนี้ก็จะมีแฟนทอมหนุ่มสุดโหดและไฟสาวน้อยน่ารักและก็อีกคนที่เป็นตัวประกอบซึ่งผมเนี่ยก็จำชื่อไม่ได้ทั้งสี่ได้หนียมทูตมาแต่ด้วยความเร็วของยมทูตทำให้ยมทูตเนี่ยตามทันซึ่งแฟนทอมเนี่ยก็ตัดสินใจหยิบปืนลูกซองขึ้นมาและยิงใส่ยมทูตมันก็ทำให้ยมทูตเนี่ยเกือบตกตึกส่วนแฟนทอมเนี่ยก็ถูกยมทูตเนี่ยปาไปที่มือทั้งสี่เนี่ยหนีออกมาได้สำเร็จแต่เขาก็ดวงซวยจัดเมื่อทั้งสี่เนี่ยดันมาเจอยมทูตอีกตัวทำให้ตัวประกอบตัดสินใจหยิบระเบิดไดนาไมต์ออกมามันทำให้เขาต้องพลีชีพเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยรอดออกไปซึ่งหลังจากที่ทั้งสามเนี่ยรอดมาได้แต่ก็ทำให้ต้องเสียคนคนหนึ่งไปนางเอกก็รู้สึกเสียใจลึกๆเธอก็คิดว่าเป็นเพราะพระเอกที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเสียชีวิตไปพวกเขาทั้งสามเนี่ยเดินทางต่อมาเรื่อยๆในขณะที่เดินทางเนี่ยพระเอกก็ถามกับเนกว่าฉันกำลังฝันอยู่เหรอเนกจึงบอกว่าโลกนี้คือโลกของคนที่กำลังอาการโคม่าโดยพวกตึกหรือคนที่พระเอกเนี่ยเห็นและมีสารสีดำติดอยู่ของพวกนั้นคือสิ่งที่เกิดจากความทรงจำของแต่ละคนโดยทุกความทรงจำของทุกคนเนี่ยในอาการโคม่าเนี่ยก็จะมารวมกันที่โลกนี้พระเอกจึงถามต่อว่าแล้วตัวดำๆนั่นล่ะเกิดจากความทรงจำหรอนายเอกก็บอกไม่ใช่มันคือเซลล์สมองที่ตายในความเป็นจริงพวกเราต้องตายไปแล้วแต่สมัยนี้อุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องช่วยหายใจมันยังยื้อให้พวกเรามีชีวิตอยู่แต่เซลล์สมองก็ต้องการที่จะให้พวกเราตายทำให้สิ่งดำๆเนี่ยเกิดขึ้นมา โดยสิ่งนั้นพวกเราเรียกมันว่ายมทูตซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่เราต้องคอยหนีจากยมทูตถ้าไม่งั้นเราก็จะเสียชีวิตจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินไปถึงฐานผู้ป่วยโคม่าโดยหัวหน้าของกลุ่มคนนี้ก็คือลุงคนหนึ่งเขามีชื่อว่ายาจากนั้นนางเอกก็ได้พาพระเอกไปที่ห้องโดยในห้องเนี่ยเขาก็สามารถเห็นความทรงจำของตัวเองได้แต่ทุกคนก็เห็นได้ต่างกันออกไปอย่างเช่นนางเอกเธอก็เห็นมันได้น้อยมากแต่ของพระเอกกลับเห็นมันได้เยอะจริงๆวันต่อมาในตอนเช้าแฟนทอมได้เดินเข้ามาหาพระเอกที่ห้องโดยเขาก็พูดประมาณว่าฉันอะหลงรักไฟแค่ตอนเนี้ยเธอเล่นตัวไปหน่อยดังนั้นถ้านายอยากปลอดภัยอยู่ให้ห่างจากผู้หญิงของฉันจะดีกว่าซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่แฟนทอมเนี่ยพูดแบบนั้นเขาจึงบอกแฟนทอมไปว่าเขาคิดว่าเราควรเคารพในการตัดสินใจของเธอซึ่งแฟนทอมเนี่ยมันก็เลยเคืองพระเอกที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมฟังคำสั่งมันวันต่อมามันเป็นวันที่พระเอกต้องถูกทดสอบเพราะว่าในโลกนี้บางคนก็จะถูกปลุกพลังให้มีความสามารถพิเศษอย่างเช่นแฟนทอมก็ด้านความเร็วหรืออย่างสปิริตหญิงสาวที่สามารถรับรู้ตำแหน่งยมทูตได้อย่างใกล้ๆแต่บางคนก็ไม่มีความสามารถพิเศษทำให้ต้องไปนั่งเชื่อมเหล็กไปวันๆโดยความสามารถพิเศษหรือก็คือพลังเนี่ยก็จะสามารถถูกปลุกได้เมื่อตอนพวกเขาเนี่ยตกอยู่ในอันตรายแต่พระเอกเนี่ยไม่ว่าเขาจะโดนซ้อมหนักแค่ไหนพลังของเขาก็ยังไม่ถูกปลุกมาอยู่ดีซึ่งมันก็ทำให้หลายคนเนี่ยผิดหวังรวมถึงนางเอกด้วยเพราะเธอเนี่ยก็คิดว่าพระเอกเนี่ยน่าจะมีพลังพิเศษที่มากกว่าคนอื่นต่อมาในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ชายแก่ก็ได้บอกว่าไม่ต้องเสียใจไปหรอกนายโชคดีแล้วที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกที่นี่ปลอดภัยกว่าเยอะถ้านายออกไปข้างนอกนายมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อซึ่งยาเนี่ยก็เลยเดินมาพูดว่านายอยากจะออกเหล็กไปทั้งชีวิตหรอในโลกนี้นายสามารถได้สิ่งที่นายต้องการนายอยากจะนั่งออกเหล็กจนกว่าจะฟื้นหรอซึ่งก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่เพราะว่าเวลาในโลกนี้กับเวลาในความจริงเนี่ยไม่เท่ากัน อย่างเขาที่อยู่ในนี้มา15ปีแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนซึ่งมันก็หมายความว่าถ้านายจะออกเหล็กจนกว่าจะฟื้นเนี่ยนายก็ต้องทนทำมันไป10 ปีซึ่งสาเหตุที่ยารู้ว่าเวลาในเนี่ยกับข้างนอกเนี่ยต่างกันก็เพราะว่าเขาเนี่ยเคยฟื้นขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขารู้ว่าโลกเนี่ยคือโลกของคนที่อาการโคม่าอยู่มันทำให้หลังจากที่เพเนี่ยได้ยินยานพูดแบบนั้นเขาเลยตัดสินใจที่ออกไปข้างนอกด้วยโดยภารกิจนี้แฟนทอมเนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมเมื่อออกไปทำตามภารกิจพวกเขาเดินตามแผนที่ไปเรื่อยๆโดยคนที่สามารถอ่านแผนที่ได้ก็คือแอสโตเขามีความสามารถพิเศษทางด้านนี้และก็เรียกได้ว่าเป็นมันสมองของทีมเลยทีเดียวเมื่อพวกเขามาถึงจุดหมายสิ่งที่ต้องทำก็คือไปหยิบระเบิดนิวเคลียร์มาเพื่อที่ยาเนี่ยจะเอาไปทำบางอย่างซึ่งมันเนี่ยก็จะมีทหารยามคอยกันแต่ก็เพราะว่าทหารยามเนี่ยเป็นแค่ความทรงจำมันทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านมาได้อย่างง่ายดายแต่ในขณะที่กำลังดึงระเบิดลงมา สปิริตก็สัมผัสได้ว่ามียมทูตอยู่ไกลจากนี่500 เมตร ซึ่งแฟนทอมเนี่ยก็เลยสั่งให้ทุกคนหนีโดยทิ้งนมไว้ เพราะว่าต้องมีคนคอยดึงโซ่ ไม่อย่างนั้นระเบิดจะตกลงมา และทำให้ทุกคนเนี่ยเสียชีวิตจนหมด ซึ่งหลังจากที่แฟนทอมมาออกคำสั่ง ทุกคนเนี่ยก็ทิ้งนมไว้ แต่ก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ทิ้ง นั่นก็คือพระเอก ซึ่งสาเหตุที่พระเอกไม่ทิ้งก็เพราะว่าเขารู้ว่าโนมเนี่ยไม่สามารถดึงโซ่คนเดียวได้หรอก ก็ด้วยความที่คนอื่นๆเห็นว่าพระเอกเนี่ยไม่หนีทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาช่วยพระเอกดึงโซ่ ซึ่งแฟนทอมเนี่ยก็เลยหยิบปืนขึ้นมา เขาหวังที่จะยิงพระเอก เพราะว่าพระเอกเนี่ยขัดคำสั่ง ซึ่งสปิริตก็เลยขัดว่านายไม่เห็นจำเป็นต้องยิงเขาเลยนี่ทำให้แฟนทอมไม่ได้ยิงพระเอก ซึ่งก็ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยร่วมมือกัน มันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถขนย้ายระเบิดได้สำเร็จ โดยในขณะที่ขนย้ายเนี่ยพระเอกก็ได้ปลุก skill ขึ้นมา โดย skill ของพระเอกก็คือ การที่เขาสามารถสร้างสิ่งของขึ้นมาได้ตามจินตนาการ ก็เหมือนตอนต้นเรื่องที่เขาสามารถสร้างตึกขึ้นมาได้ แต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่รู้เงื่อนไขของการสร้าง คือเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างได้ตลอดเวลา บางครั้งเขาก็คิดมันก็สร้างขึ้นมา แต่บางครั้งมันก็สร้างขึ้นมาไม่ได้ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยกลับมาที่ฐาน ทุกคนเนี่ยก็มานั่งคุยกัน ถึงเรื่องที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมหนี โดยยาเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่า อีกไม่นานยมทูตจะหาแหล่งกบดานพวกเราเจอ เราต้องย้ายที่อยู่ใหม่ ซึ่งยานก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันดีที่สุดที่พวกเราจะสามารถย้ายไปได้ และคนที่จะสร้างตึกขึ้นมาใหม่ให้เราก็คือพระเอก เพราะเขาเนี่ยสามารถสร้างได้ ยานจึงถามกับพระเอกต่อว่านายสร้างได้ใช่ไหม ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตอบตกลง โดยที่หลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนอน ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ยังไม่นอน เขาออกมาฝึกใช้พลังของเขา แต่มันก็ไม่สามารถสร้างได้ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็เลยเดินเข้ามา เธอบอกว่าเธอเนี่ยขออยู่ดูได้ไหม พระเอกจึงบอกว่าไม่เป็นไร เขาเนี่ยก็จะกลับแล้ว ก่อนที่จะกลับเนี่ยพระเอกก็พูดประมาณว่าเขาเนี่ยสร้างมาไม่ได้หรอก มันยากมากนางเอกจึงบอกว่างั้นทำไมคุณถึงบอกทุกคนล่ะว่าคุณสามารถสร้างตึกได้ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไร ก่อนที่นางเอกจะพูดต่อว่าที่เรือดำน้ำคุณตะโกนให้ทุกคนกลับมาช่วยดึงโซ่ ทำไมคุณถึงคิดว่ามันได้ผลล่ะ ว่าการถอนระเบิดเนี่ยมันจะสำเร็จ ซึ่งเพเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไป เขาเดินตรงกลับไปที่ห้อง เพจึงหันกลับมาแล้วบอกว่าที่เรือดำน้ำมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เขาสามารถสร้างบันไดขึ้นมาได้นางเอกจึงบอกว่าฉันว่าไม่เกี่ยว การจะสร้างอะไรได้มันอยู่ที่การออกแบบ ซึ่งมันก็ทำให้เพเนี่ยคิดอะไรออก เขาจึงพูดว่าใช่การออกแบบมีพื้นที่ผิว ผมต้องนึกภาพพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์ ก่อนที่เขาจะเริ่มลงมือเขียนอีกรอบ ซึ่งมันก็สำเร็จ เขาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ จากนั้นเพกับนางเอกเนี่ยก็กลับมาที่ห้อง โดยเพก็ได้ให้นางเอกเนี่ยดูความทรงจำของเขา ซึ่งมันก็เป็นรูปรถที่พลิกคว่ำทั้งสองได้คุยกันไปคุยกันมา จนเพกบอกว่าฉันจำได้แค่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันอยู่กับคนที่อยากอยู่ด้วยไม่ได้ แต่ในโลกนี้ฉันสามารถอยู่กับคนที่อยากอยู่ด้วยได้ หลังจากนั้นทั้งสองก็จูบกัน โดยแฟนทอมเนี่ยมันก็แอบดู ซึ่งมันเนี่ยก็ทำหน้าโมโหมากวันต่อมาทุกคนได้เตรียมของเพราะการที่เราจะย้ายที่อยู่ใหม่คนธรรมดาก็ต้องไปด้วยซึ่งการเดินทางครั้งนี้แอตโตจะเป็นคนนำและยาเนี่ยก็ได้มอบหมายให้แอตโตเนี่ยเป็นหัวหน้าในการเดินทางครั้งนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วแฟนทอมเนี่ยทำเกินเหตุทำให้เขาถูกลงโทษและนำแอตโตเนี่ยขึ้นมานำทางแทนโดยทางที่แอตโตเลือกเนี่ยก็เป็นทางที่แอตโตเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่มียมทูตอยู่แน่นอนเพราะทางเนี่ยเป็นทางหลังเขาซึ่งยมทูตเนี่ยก็จะไม่มาแต่เมื่อเดินได้มาครึ่งทางสปิริตก็พูดขึ้นมาว่าฉันสัมผัสมันได้ฉันสัมผัสถึงมันได้ยมทูตทำให้แอตโตคิดหนักเพราะเขาก็คิดว่าเราจะกลับดีไหมหรือเดินทางต่อซึ่งยานก็เลยบอกว่าถ้าเราเลือกกลับเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วทำให้แอตโตเนี่ยถามกับแฟนทอมว่าเราควรจะทำยังไงดีเพราะแฟนทอมเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่าแฟนทอมจึงบอกว่าให้คนสองคนเนี่ยคุมคนธรรมดาไว้ส่วนที่เหลือเนี่ยให้แยกกันไปตามทางเพื่อที่จะหาตำแหน่งของยมทูตหลังจากนั้นพวกเขาก็แยกตัวออกไปแต่ละทิศแต่ละทางซึ่งเพเนี่ยก็เดินมาเห็นเครื่องบินก่อนที่เขาจะเจอยมทูตและถูกมันโจมตีแต่แล้วแท้งก็ได้เข้ามาช่วยไว้โดยแท้งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้มีพลังพิเศษเหมือนกันส่วนสาเหตุที่แท้งมาช่วยก็เพราะว่ายาได้สั่งให้เขาเนี่ยมาช่วยเพกเหมือนว่ายาเนี่ยจะรู้ว่ายมทูตอยู่ทางเพกหลังจากที่แท้งเนี่ยช่วยเพกออกมาได้เขาก็เดินกลับมาที่กลุ่มคนซึ่งอยู่ดีๆแฟนทอมก็วิ่งมาและเขาเนี่ยก็พุ่งใส่พระเอกทำให้นางเอกบอกให้ปล่อยเขาก่อนที่ระเบิดไดนาไมต์จะตกมาจากเสื้อแฟนทอมและผ้าพันแผลที่มือเขาก็หลุดออกโดยมือเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นสารสีดำซึ่งสาเหตุเนี่ยก็น่าจะเกิดจากตอนที่เขาเนี่ยถูกยมทูตเนี่ยฟันที่มือทำให้ยาเนี่ยหยิบปืนขึ้นมาและยิงใส่แฟนทอมอย่างไม่ลังเลซึ่งแฟนทอมเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรเขาเนี่ยก็วิ่งหนีออกไปโดยหลังจากที่แฟนทอมมาวิ่งหนียมทูตเนี่ยก็ตามมาถึงแล้วซึ่งยมทูตเนี่ยก็ได้ฆ่าใครหลายคนไปพระเอกจึงพยายามจะสร้างสิ่งกีดขวางแต่ก็ถูกยาเนี่ยเข้ามาขัดจังหวะโดยยาเนี่ยก็ได้พาพระเอกเนี่ยหนีไปก่อนเพราะเขามองว่าพระเอกเนี่ยสำคัญมากๆตัดภาพไปที่แฟนทอมเขาเดินถือไดนาไมต์มาโดยเขาเนี่ยก็ได้เจอยมทูตมากมายแต่เมื่อสังเกตดีๆเขาก็พบว่ายมทูตเนี่ยไม่ทำอันตรายต่อเขามันเดินผ่านเขาไปเฉยๆโดยไม่คิดที่จะฆ่าเขาเลยสักนิดซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าแฟนทอมเนี่ยจะค่อยๆกลายเป็นยมทูตกลับมาที่พระเอกนางเอกแอตโตนอมและก็ยานพวกเขาเดินหนีมาเรื่อยๆก่อนที่พระเอกเนี่ยจะเห็นแสงสีขาวและอยู่ดีๆเขาก็ได้สติขึ้นมาซึ่งมันก็ทำให้ความทรงจำของเขาเนี่ยกลับมาหมดเขาจำได้ว่าเขาเนี่ยเป็นสถาปนิกโดยที่เขาเนี่ยก็ถูกจ้างโดยลูกค้าคนคนหนึ่งโดยลูกค้าคนนั้นก็คือยานั่นเองซึ่งยาเนี่ยก็ได้พาพระเอกเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งโดยเขาก็บอกว่าผมค้นพบโลกอีกใบโลกที่ไม่มีใครรู้จักผมต้องการให้คุณสร้างบางอย่างขึ้นมาแต่เพกเนี่ยก็ไม่ยอมเพกพูดว่าคุณลักพาตัวพวกเขาก่อนที่เขาจะถูกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจับตัวแต่ด้วยความที่เพกเนี่ยก็มีเครื่องช็อตไฟฟ้าทำให้เขาเนี่ยสามารถหนีออกมาได้หลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่รถโดยคนที่ขับรถให้ก็คือนางเอกซึ่งเขากับนางเอกเนี่ยก็เป็นแฟนกันนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะรู้สึกผิดหวังในตัวพระเอกเพราะว่าการออกแบบของพระเอกมันแตกต่างก็คือเหมือนพระเอกเป็นคนที่ล้มเหลวซึ่งในขณะที่นางเอกเนี่ยกำลังขับรถหนี เธอเนี่ยก็ไม่ได้ดูทาง เธอเนี่ยก็เอาแต่บ่นพระเอก เพราะก่อนหน้าที่จะมา เธอก็บอกกับพระเอกแล้วว่า ลูกค้าคุณเนี่ยยังไม่ได้ให้เงินมัดจำแต่ทำไมคุณยังมาทำอีก คุณไม่ยอมฟังฉัน ก่อนที่รถจะชน และทำให้ทั้งสองเนี่ยเสียสติ ซึ่งพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เลยถูกจับมาที่เครื่องเครื่องนี้ จากนั้นยานก็ลุกขึ้นมา โดยเขาก็พูดว่า เธออยู่ในอาการโคม่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าคุณ แต่ที่นั่นน่ะผ่านไปหลายเดือน น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ พระเอกจึงถามว่าพวกคุณเป็นใคร ซึ่งยานก็บอกว่าการศึกษาของผมเนี่ยถูกประกาศว่ามันไม่สำเร็จ ในโลกแห่งความเป็นจริง พวกเขาเนี่ยไม่ยอมรับวิธีผม ก็เหมือนกับคุณที่คุณมีจินตนาการสามารถออกแบบตึกที่ไม่เหมือนใคร แต่คนเนี่ยก็ไม่ยอมรับ เพราะว่ามันแตกต่าง ซึ่งเพเนี่ยก็ได้ถามต่อว่า พวกเขาเนี่ยก็ได้รับการฉีดยาเหมือนกับผมหรอ ใช่ อย่างเช่นแฟนทอมเนี่ยเขาก็รู้สึกตัวตลอดเวลา เขารู้ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ในโลกโคม่า แล้วก็ถูกฉีดยาโดยยาน ซึ่งสาเหตุที่เขาเนี่ยไม่อยากอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็เพราะว่าขาของแฟนทอมเนี่ยขาด แต่แล้วยมทูตเนี่ยก็จับเขาได้ในภายหลัง เขาจึงขู่กับยานว่าเขาเนี่ยจะบอกความจริง ก็คือเนื้อร้ายในสมองอ่ะจับเขาได้ ซึ่งจริงๆอ่ะแฟนทอมเนี่ยก็ต้องเสียชีวิต แต่แฟนทอมเนี่ยขู่กับยานว่าถ้าคุณไม่ช่วยผม ผมจะบอกความจริงทำให้ยานเนี่ยต้องหาทุกวิถีทาง เพื่อที่จะยื้ออายุแฟนทอม ซึ่งมันก็ยังทำให้แฟนทอมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่อ และยานก็พูดต่อว่าผมสามารถให้ชีวิตที่เป็นนิรันดร์กับคุณ ส่วนคุณก็มาเป็นสถาปนิกให้ผม ซึ่งเพลงเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยและด่ายานไปว่า คุณมันบ้า คุณไม่เข้าใจหรอว่าที่นั่นน่ะมันก็เป็นแค่ความฝัน ผมจะไม่ไปที่นั่นอีกครั้ง ซึ่งยานก็เลยบอกว่า รู้ไหมถ้ายมทูตเนี่ยจับใครบางคนได้ เธอคนนั้นก็จะเสียชีวิต นั่นก็คือนางเอกนั่นเอง ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะช่วยยานในการสร้างตึก แต่เขาก็คุยกับยานว่า คุณต้องสัญญากับผมนะ ว่าถ้าผมอ่ะสร้างตึกให้คุณเสร็จ คุณจะปล่อยทุกคนไป และจะไม่ทำร้ายใคร ซึ่งยานเนี่ยมันก็สัญญา หลังจากนั้นพระเอกก็ถูกฉีดยา และเขาก็กลับไปที่โลกโคม่า โดยเมื่อเขากลับมา เขาก็พบว่าเขาเนี่ยกลับมาอยู่ที่ห้องเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขาจำทุกอย่างได้ ก่อนที่พระเอกจะหลับตา หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่นางเอก ตอนนี้เธอแอสโต แทง และก็สปิริตเนี่ยกำลังแอบยมทูตอยู่ โดยอยู่ดีๆ เธอก็เห็นว่ามีพิมพ์เขียวเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นฝีมือพระเอกที่เขาเนี่ยได้สร้างสะพาน และทำให้มันเนี่ยทับยมทูตตาย ก่อนที่พระเอกเนี่ยจะเดินลงมาจากสะพาน จากนั้นพวกเขาทั้งห้าเนี่ยก็เดินมาตามทางที่แอตโตบอก ซึ่งมันก็มาถึงจุดหมาย โดยพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่ง มันปลอดภัยสำหรับยมทูต ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ดีใจมาก พระเอกจึงบอกว่าตอนนี้เราทุกคนเนี่ยอยู่ในห้องใต้ดินของยาน ยานเนี่ยเป็นบ้า เขาอะขังพวกเราไว้ ซึ่งคนอื่นเนี่ยมันก็งง เพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ความทรงจำกลับคืนมา พระเอกจึงบอกว่าพวกนายอ่ะต้องเห็นด้วยตาของตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ ยานก็เดินออกมา โดยเขาก็พูดว่ามันเป็นธรรมดาที่คนอ่ะยิ่งรู้มาก ปัญหาก็ยิ่งเกิดขึ้น พระเอกจึงเปลี่ยนเรื่องไปว่าผมควรเริ่มสร้างจากตรงไหนทำให้ยานบอกว่าสะพานก่อนที่พระเอกจะเริ่มสร้างซึ่งเขาเนี่ยก็สร้างตึกมาได้สำเร็จแถมมันยังสวยมากสวยซะจนทุกคนอึ้งเพราะตึกพวกนี้ก็มีการดีไซน์ที่เหนือชั้นกว่าตึกทั่วไปแต่คนในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ยอมรับหลังจากที่พระเอกสร้างเสร็จเขาก็พูดกับยานว่าผมสร้างทุกอย่างเสร็จแล้วปล่อยพวกเราไปยานก็ได้พูดว่าเธอสปิริตในโลกแห่งความเป็นจริงเธอเห็นคนตายรอบตัวและมีอาการชักหลายครั้งต่อวันเธอไม่มีญาติและเธอก็เสียลูกคนเดียวของเธอไปฉันช่วยเธอจากโรงพยาบาลบ้าที่เธอจะต้องอยู่ที่นั่นไปจนตายแท้งนายเสียครอบครัวจากอุบัติเหตุนายกลายเป็นคนติดเหล้าขี้โมโหและยิงปืนใส่เพื่อนบ้านซึ่งนายเนี่ยก็ต้องลงเอยด้วยโรงพยาบาลบ้าหรือไม่ก็ในคุกแต่ฉันเนี่ยก็ช่วยนายมาแอสโตนายเป็นออทิสติกนายไม่สามารถออกไปข้างนอกด้วยซ้ำและคนสุดท้ายที่เขาพูดถึงก็คือสถาปนิกเขาได้พูดต่อว่านายเป็นคนที่มีความเจ็บปวดมากที่สุดนายมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของนายนั้นสวยงามแต่มันล้ำสมัยเกินไป นั่นหมายความว่าไม่มีใครต้องการมันทุกคนทิ้งนายแม้แต่เธอคนที่อยู่เคียงข้างนายจนถึงตอนสุดท้าย ภาพได้ย้อนกลับไปในสมัยที่พระเอกกำลังออกแบบเขาเนี่ยคิดที่จะฆ่าตัวตายหลายรอบจนมีจดหมายซองหนึ่งมาซึ่งมาไหนก็เป็นจดหมายจากยานซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตอบตกลงทันทีทั้งที่เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ค่าจ้างล่วงหน้าสาเหตุก็เพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าหลังจากที่โปรเจกต์นี้เสร็จผมจะกลายเป็นคนดังดูสิยังมีคนที่เชื่อมั่นในตัวผมอยู่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้พูดว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันช่วยคุณ ก็หมายความว่านางเอกเนี่ยทิ้งพระเอกแล้วยานจึงพูดต่อพวกเธอจะอยู่ในโลกแห่งความจริงที่แสนโหดร้ายหรือจะอยู่ในโลกนี้ที่มีแต่ความสุขซึ่งสปิริตแทงและก็แอสโตเนี่ยก็ยืนยันที่เขาจะอยู่ในโลกนี้แต่ยานก็พูดขึ้นมาว่าพวกนายรู้มากเกินไปฉันคงปล่อยให้พวกนายอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้แล้วตอนนี้ผู้ช่วยของฉันเนี่ยได้ถอดเครื่องช่วยหายใจพวกนายอีกไม่ถึง15นาทีในโลกนี้พวกนายจะเสียชีวิตแต่ยังไม่ทันขาดคำแท้งเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วโดยตัวเขาเนี่ยก็ค่อยๆสูญสลาย ทำให้พระเอกถามกับแอตโตว่าจำตอนนั้นได้ไหมที่ยานพูดถึงความฝันมันอาจจะเป็นทางลัดที่สามารถทำให้เราฟื้นขึ้นมาก็ได้ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกแอตโตและก็นางเอกเนี่ยกลับไปที่ฐานทัพเพราะที่นั่นเราสามารถเข้าถึงความฝันได้เมื่อพวกเขากลับมาพระเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปที่ห้องของเขาโดยก็ที่ความฝันของเขาเนี่ยก็คือรถชนที่ถูกพลิกคว่ำซึ่งเมื่อนางเอกมองดีๆเธอก็พบว่าคนที่นอนคว่ำอยู่ก็คือเธอก่อนที่พวกเขาทั้งสามจะเดินเข้าไปในความฝันเมื่อเดินมาได้สักระยะพระเอกได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายจนเขามาเจอสาวสาวหนึ่ง ซึ่งเขาก็เลยบอกว่านี่แหละคือภาพวาดจากห้องมันจะช่วยทำให้พวกเราฟื้นแต่ด้วยความที่นานเกินไปทำให้แอตโตเนี่ยค่อยๆสลายและเสียชีวิตเป็นที่สุด ทำให้พระเอกกับนางเอกเหลือกันอยู่แค่2คนหลังจากที่แอตโตเสียชีวิตอยู่ดีๆก็มีเสียงยานขึ้นมาว่ารู้ไหมฉันหวังจริงๆว่านายเนี่ยจะฉลาดกว่าคนอื่นๆนายเหมือนกับฉัน ซึ่งเพลงเนี่ยมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ มันเนี่ยก็ได้สร้างแผนในหัว และทำให้อิดเนี่ยตกทับใส่ยาน แต่ยานเนี่ยมันก็รู้ทันทำให้เขาเนี่ยสามารถหลบมาได้ ซึ่งยานเนี่ยก็เลยวิ่งมาบีบคอพระเอก โดยเขาก็พูดว่าโลกโคม่ามันไม่ใช่ความฝัน มันเป็นจริง และนี่แหละคือวิธีที่มันเป็น ทันใดนั้นเอง ยานเนี่ยก็ยังไม่พูดจบ อยู่ดีๆมือของเขาก็กลายเป็นสีดำ ซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าแฟนทอมเนี่ยได้กลายมาเป็นยมทูตและได้มาสังหารยานก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยหนีไป ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยสามารถหนีมาได้ โดยสาเหตุที่เขาหนีมาได้ก็เพราะว่า ภาพวาดเนี่ยมันเป็นทำเชื่อมระหว่างโลกโคม่ากับโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นวิธีที่ยานเนี่ยใช้ในการกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง หลังจากที่เขาทั้งคู่เนี่ยกลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริง เขาเนี่ยก็ได้เดินออกมา โดยที่ลูกน้องเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรพระเอกเลย เพราะว่ายาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตแล้ว และหนังก็จบ ซึ่งหนังเรื่องเนี่ยก็ได้คะแนนใน IMDb ไปถึง 6.5 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าได้ไป 48%ก็เป็นหนังที่ค่อนข้างสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ